ตีก็แทบตายแล้วยังยิงซ้ำอีกเหรอ
ธนบุรี
ตายแล้ว
จะดึงหาพ่อเหมือนอีเหี้ย
ใส่กางเกงก่อนเร็ว
พี่หมี เสียชื่อดวงเก้าหมด
โอ้โห เป็นไงแม่ บอกแล้วเท่าวันนี้ไม่มาดูลิเกของเราพรุ่งนี้ท่านจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง ลิเกคืนนี้โคตรมันเลย
ฮะ
โคตรมัน
มึงรู้ไง
นี่ไงมีแต่โคตรมัน ไอชิบหายไม่มีโคตรกูเลย
นี่ตีไม่ดูตามมาตาเรือ คุณขา
ฮะ
คุณคะ คุณต้องเป็นคนดีแน่เลย คุณต้องช่วยด้วยนะคะ
ฮะ
คุณอย่ายืนเฉยสิคะ คุณ เอาไปยืน
เฮ้ยนี่เขาเอาตังค์มาตกกัน เยอะแยะไปหมดเลยไอชิบหายเนี่ยถ้าเก็บได้กูจะไม่คืนเลยนะพวกมึง ยังไงวันนี้เรามากันฉบับกระเป๋านะแม่นะ
อืม
อันนี้ชุดเล็กมาชุดเล็ก ชุดใหญ่ก็ชุดนี้แหละ
อาจจะพูดทำไมเนี่ย
มีมากกว่านี้
เรามีเยอะไงเราแบ่งให้นพรัตน์ไปสองตัวเลยเห็นไหมวันเนี้ยเออ
เขาเรียกว่ามาส่วนหนึ่งมาส่วนหนึ่ง
ช่วยก่อน
อะไรนายนาย
เฮ้ย มึงเป็นใครกันวะมาขวางหน้ากูอะ
เอา ทำไมกูก็คนเหมือนมึงนี่แหละ
มึงคงยังไม่รู้จักกูสินะว่ากูเป็นใคร
อาชีพหายมึงยังไม่รู้จักมึงแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ยไอ้ปัญญาอ่อน
ถ้ามึงรู้จักกูอะ
ลั่น
ไอ้นี่นี่
เป็นไร
ลงลงเก้า
เป็นไร
ทำไม
ปืนลั่นดูซิบวมปะ
น่าเกลียด
ต้องให้กูดูดิ
อะไรไอ้นาย
ถ้ามึงรู้จักกูอะแล้วมึงจะหนาว
ทำไมมึงเป็นแอร์เหรอไอ้นายฮะไม่หนาวอะไรอ่ะทำไม
กูเนี่ย สักมาเต็มตัว
สัก
แผ่นหลังนี่เต็มแผ่นหลังเลย
ไหนดูหน่อยสิ ไหนมึงสักตรงไหนอ่ะ ไม่เห็นเลย ฮะไหน
โถมึงไม่มีทางเห็นหรอก
ทำไมอ่ะ เกลื่อนเหรอ เดี๋ยวกูเห็นมีแต่เกลื่อนทั้งนั้นเลย นี่มึงศิษย์อาจารย์หนูมึงมึงสักอะไรเนี่ยไอ้นายมึงบอกไปเลย มึงสักอะไร
มึงอยากจะรู้ใช่ไหม
เออ ขอชมหน่อย ขอชมหน่อย
แผลในตัวกูนี่ไม่เคยมีสักแผล
เฮ้ย
จะมีอยู่แผลเดียว
แผลไหน
ที่หัวไหล่ข้างซ้าย
ไปทำอะไรมาวะ
เมาตกรถเมล์แผลเป็นแผ่นเย็บห้าเข็มร้องยังหมา
ลิเกเฮียอะไรนั่งรถไป
นึกว่านักเลง
กูยังนั่งมอเตอร์ไซค์เลยวันนี้ปิดต้องหูเหอฟูมาแล้ว
เฮ้ย
จะเฮ้ยหาพ่อมึงเหรอ
แขนขวา สักองค์ทรงนารายณ์
โอ้โหของเก่าเลยนะเนี่ย
เฮ้ย แขนซ้าย สักชาติ ราชสีห์
ว้า
เฮ้ย ขาขวาหมึกสักพยัคฆ์ขี
ว้าว
เฮ้ย ขาซ้าย สักหมี มีกำลัง เฮ้ย พระอุระสักฝังพระโมคคัลลา
ว้าว
เฮ้ย พระขวัมปิดตาอยู่ข้างหลัง
เออ
เฮ้ย สองสีข้าง สักอัคระณกังงะ
เออ
เฮ้ย
เอาละไม่เริ่มไม่เริ่มไม่ดังแล้วไอ้ที่ผายเจ็บคอแล้ว
อย่าเวยมาก
หน้าผากฝัง เทียนก้า เพชรตาแมวฮับเปลฮับเปล
เห็นไหม
ฮับเปล
น่ารักเหลือเกิน สักแค่นี้ทำเป็นมาคุย
เออเราโชว์เขาบ้าง
มาดูใกล้ๆไอ้นาย แขนฝา สักเด่นๆ เน้นยิ่งลักษณ์มันต้องทันสมัยแม่ ระบบเฟซบุ๊กอะแขนซ้าย สักพ่อบรรหารสถานถิ่น
ฉาก ฉากสุดท้ายแล้ว
สองสีข้าง สักสนอเกาะเนวิน ข้างหลังข้างหลัง สักทักษิณบินกลับประเทศไทย
ไอ้นี่หาเรื่องติดคุก
กูไม่กลัวตำรวจร้อยตีก็ไม่กลัวร้อยเอกก็ไม่กลัวกลัวร้อยเดียวกลัวร้อยเดียว
ร้อยอะไร ร้อยอะไร
ร้อยละยี่สิบวิ่งหนีมันเอามอไซค์กวดกูเดี๋ยวช่วยป้า
อะ
ทนายจะย้ำใครก็ห้ามไม่หยุด เอาช้างมาฉุดก็ไม่อยู่
ขอก่อน
ลิงบุตรจำลอง
มีดมีด เอามีดมาสองเล่ม
ไอ้ไอ้มึงเปิดนี่ไม่ได้ปรึกษาข้างหลังเลยนะ
ยิบหายไปเลยเกียร์มาเลยไปเลยพวกมึงจะมาสู้กันแล้วมีด มีดโอ้เคียวแล้วเราจะเอาอะไรสู้กันเนี่ยเห็นไหมเขาไม่ให้เรายืมมีด
เปิดไม่ได้ปรึกษาข้างหลังก็เลย
ทนายจะย้ำใครก็ห้ามไม่หยุด
ทำไม
เอาช้างมาฉุดก็ไม่อยู่ลิบุตรจำลอง เดี๋ยวมึงต้องรู้ กูจะให้มึงดูความลาย ชีวิตจะชั่ว ถ้าอวดแอ๊กไปเลยนะแจ๊ค
ทำไม ผมครับ
นำชัย
ลิเก.